เห็นคอมเมนต์มาแวบๆนะครับอยากชมเรื่องราวในนารูโตะกันซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญครับแล้วก็เป็นตัวละครหลักเลยแต่ไม่ใช่นินจานะฮะเป็นพลังจักระที่มาในรูปแบบของสัตว์ในตำนานต่างๆครับหรือที่เรียกกันว่าสัตว์หางโดยคลิปนี้จะขอเน้นไปที่ข้อมูลของสัตว์หางก่อนนะฮะจะไม่ได้พูดถึงร่างสถิตใดๆแต่จะแยกคลิปเอาไว้ให้แล้วพวกมันเนี่ยมีต้นกำเนิดมีประวัติความเป็นมายังไงตัวไหนเก่งที่สุดก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันในคลิปนี้นะครับรวมถึงเนื้อหาต่างๆด้วยถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลย เริ่มจากตัวแรกครับ10หางทำไมผมถึงไม่นับ1ถึง10แต่เริ่มจาก10ก่อนก็ต้องเท้าความไปว่าในอดีตอันแสนนานครับก่อนที่จะมีการก่อตั้งหมู่บ้านในยุคสมัยนินจาช่วงเวลาแห่งสงครามอันไม่สิ้นสุดระหว่างมนุษย์ด้วยกันเองได้มีต้นไม้เทพเจ้าซึ่งเป็นต้นไม้ที่ถูกเคารพนับถือและจะออกผลจักระในทุกๆพันปีต่อมามีตำนานเล่าว่าตระกูลโอซุสกิได้ปลูกต้นไม้นี้เพื่อจะดูดจักระทั้งหมดของดาวเคราะห์ให้มันออกผลจักระไว้เก็บเกี่ยวได้ซึ่งแน่นอนของดีแบบนี้พันปีมีครั้งมันก็ต้องห้ามคนมาลิ้มลองอยู่แล้ววันนึงครับเจ้าหญิงคางูยะที่ถูกส่งตัวเพื่อเก็บผลจักระแต่เธอดันไปตกหลุมรักมนุษย์คนหนึ่งเข้าและมีความต้องการจะหยุดสงครามจึงได้แอบกินมันเข้าไปทำให้เธอเองครับมีพลังมากมายมหาศาลและควบคุมมนุษย์ให้อยู่ในคาถาอ่านจันทรานิรันดร์เธอใช้พลังที่ต้นไม้มอบให้เพื่อยุติสงครามทั้งแผ่นดินหลังจากนั้นไม่นานคางูยะก็ได้กำเนิดบุตรชาย2คนโดยแบ่งจักระให้พวกเขาทั้งคู่ไปด้วยและการปกครองของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าด้วยความเกรงกลัวตระกูลโอซุสกิจะมาเอาเรื่องเนื่องจากเธอเนี่ยฝืนข้อห้ามแอบกินผลจักระแล้วก็เลยพยายามสร้างกองทัพครับและทำให้ลูก2คนเนี่ยเกิดความคิดที่จะต่อต้านขึ้นมาก็ได้เกิดการต่อสู้กันและเธอก็ปลุกต้นไม้เทพเจ้าขึ้นมาเป็น10หางแต่บางตำนานก็เล่าว่าจริงๆแล้ว10หางฟื้นขึ้นมาเพราะว่าความโมโหที่ถูกกินผลจักระไปแล้วแบบนี้ต้นมะม่วงบ้านผมมันจะตื่นขึ้นมาบ้างไหมเนี่ยซึ่งลูกชายทั้งสองอย่างฮาโกโรโมะและฮารุมะครับก็ได้ผนึกสัตว์ร้ายลงจักระของมันถูกผนึกแยกกันภายในตัวของฮาโกโรโมะและทำให้เขากลายเป็นร่างสถิตคนแรกต่อจากนั้นเขาได้สร้างคุณงามความดีที่ยิ่งใหญ่อีกมากมายครับตลอดการใช้ชีวิตของเขาส่งผลให้ฮาโกโรโมะได้รับการนับหน้าถือตาและเคารพรักในฐานะเซียน6วิถีอย่างไรก็ตามครับเมื่อรู้ว่าการตายของเขาจะเป็นการปลดปล่อย10หางให้กลับคืนสู่โลกและอาละวาดต่อไปฮาโกโรโมะจึงได้แยกจักระของสัตว์ประหลาดนี้ออกและใช้เทคนิคการสร้างทุกสิ่งเพื่อทำให้เกิดสัตว์หางทั้ง9เราไม่สามารถตรวจจับอารมณ์ความรู้สึกของ10หางได้เลยและเชื่อกันว่า10หางเนี่ยเป็นร่างอวตารของต้นไม้แห่งพระเจ้าที่มีเป้าหมายเดียวคือการรวบรวมจักระที่คางูยะขโมยไปจากมันกลับคืนมาแต่ในความเป็นจริงครับมันกำลังทำตามเจตจำนงของคางูยะที่จะเรียกคืนจักระทั้งหมดให้กับตัวเธอเองโดยมีพลังมากมายมหาศาลครับและธาตุธรรมชาติที่ใช้ได้ทั้งหมดก็คือธาตุไฟธาตุลมธาตุสายฟ้าธาตุดินธาตุน้ำธาตุหยินธาตุหยางและธาตุไม้ครับซึ่งเป็นขีดจำกัดทางสายเลือดด้วยซึ่งการปลดปล่อยสัตว์หางทั้ง9ส่งตัวแยกย้ายกันไปเป็นอิสระทั่วทุกมุมโลกครับทีนี้ก็เรียงตามตัวเลขได้เลยนะฮะเริ่มจาก1หางหรือหางเดียวชูคาคุมีต้นแบบมาจากตัวทานุกิครับธาตุธรรมชาติที่ใช้ได้แก่ธาตุลมและธาตุดินมีขีดจำกัดทางสายเลือดแม่เหล็กในอนิเมะครับก่อนที่เซียน6วิถีจะเสียชีวิตนะฮะเขาก็ได้ส่งชูคาคุไปอาศัยอยู่ที่วัดที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการปกป้องพื้นที่ทะเลทรายต่อมาครับได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแคว้นแห่งสายลม ก่อนสงครามโลกครั้งที่1นะครับชูคาคุถูกจับโดยลูกศิษย์ของวัดและถูกคุมขังไว้ที่ซึนะงาคุเระซึ่งคาเซคาเงะรุ่น1ครับได้รับการเชิญพร้อมกับคาเงะคนอื่นๆโดยเซนจูฮาชิรามะเพื่อเข้าร่วมการประชุมสุดยอด5คาเงะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าหางเดียวเนี่ยเป็นเพียงตัวเดียวที่ไม่ได้ถูกฮาชิรามะจับเพราะว่ามันเป็นของซึนะตั้งแต่แรกอยู่แล้วตามประวัติที่กล่าวมาข้างต้นชูคาคุมีลักษณะเฉพาะตัวคือเป็นตัวละครที่อารมณ์ร้อนและดูเหมือนจะเป็นเด็กๆมักพูดจาโอ้อวดเนื่องจากแสดงถึงความภาคภูมิใจในความสามารถโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคนิคการผนึกและการป้องกันตามที่การะกล่าวไว้ครับดูเหมือนมันจะชื่นชอบโอกาสที่จะสังหารใครก็ตามที่ได้เห็นและยังแสดงความแค้นต่อคุรามะที่เป็นคู่ต่อสู้ตัวฉกาจเพราะว่าทานุกิไม่ถูกกับจิ้งจอกและจำนวนหางที่ต่างกันสุดขั้วชูคาคุมีความเกลียดชังมนุษย์ครับเพราะว่าถูกปฏิบัติและทำราวกับว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดนะฮะเป็นแบบนี้มาหลายต่อหลายศตวรรษ ต่อมาครับมีชื่อว่ามาทาทาบิหรือ2หางนะครับถูกส่งไปอยู่ที่วัดในป่าอ้อยซึ่งธาตุธรรมชาติได้แก่ธาตุไฟมีต้นแบบเป็นแมวในตำนานนะฮะอยู่ที่หมู่บ้านคุโมะงาคุเระหากเปรียบเทียบกับสัตว์หางส่วนใหญ่แล้วมาทาทาบิจะแสดงให้เห็นว่ามีความเคารพและสุภาพต่อผู้อื่นโดยพูดจาอย่างเป็นทางการครับในภาษาญี่ปุ่นมาทาทาบินั้นมีหางทั้งสองที่ถูกเปลวไฟปกคลุมไปทั่วแม้ว่าจะเป็นสีน้ำเงินและสีดำก็ตามมันมีดวงตาสีที่แตกต่างกันครับโดยดวงตาข้างขวาเป็นสีเหลืองและข้างซ้ายเป็นสีเขียวคล้ายกับแมวซึ่งแน่นอนว่าต้นแบบก็คือแมวอย่างที่บอกไปแต่ไม่ใช่แมวธรรมดานะครับเป็นบาเกเนโกะปีศาจแมวในตำนานญี่ปุ่นและยังมีความสามารถพลังในการรักษาสามารถรักษาบาดแผลตัวเองและผู้อื่นให้หายภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้น อิโซบุสัตว์สามหางถูกส่งตัวไปยังพื้นที่ที่ปกคลุมด้วยทะเลสาบขนาดใหญ่และมีหมอกหนาทึบซึ่งต่อมาจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแคว้นแห่งน้ำต้นแบบของมันคือเต่ายักษ์กาเมราส่วนธาตุธรรมชาติได้แก่ธาตุน้ำและในอนิเมะจะมีธาตุหยินเพิ่มมาด้วยอิโซบุมีพลังในการควบคุมพื้นที่น้ำและสร้างม่านพิษมีเกราะป้องกันที่เน้นต่อสู้ในน้ำเป็นหลักซึ่งมีเรื่องน่าสนใจสำหรับเจ้าตัวนี้อยู่นะฮะระหว่างสงครามโลกนินจาครั้งที่1ครับฮาชิรามะจับสัตว์หางทั้ง8รวมถึงอิโซบุแล้วก็ส่งไปอยู่ที่คิริงาคุเระเป็นสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพเพื่อให้แน่ใจว่ามีความสมดุลทางอำนาจเกิดขึ้นในหมู่บ้านใหม่หลายทศวรรษต่อมาครับคิริงาคุเระถูกอุจิวะมาดาระควบคุมเขาจึงปิดผนึกอิโซบุไว้กับโนฮาระรินจากหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระเพื่อวางแผนยิ่งใหญ่ส่งตัวกลับไปยังหมู่บ้านในฐานะตัวล่อนะฮะแล้วก็ปล่อยสัตว์หางเพื่อทำลายล้างโคโนฮะซะแต่อย่างไรก็ตามครับแผนนี้ล้มเหลวไปนะฮะเนื่องจากรินรู้ถึงแผนการของพวกเขาและเลือกที่จะยอมตายด้วยน้ำมือของเพื่อนอย่างฮาตาเกะคาคาชินี่ก็เลยเป็นต้นเหตุความบาดหมางใหญ่โตต่อโอวิโตะด้วยโดยอิโซบุครับมีนิสัยในการพูดจาแบบเด็กหนุ่มขี้อายนะแต่มีการต่อสู้ที่แข็งแกร่งและสามารถผนวกเข้ากับร่างสถิตได้เป็นอย่างดีสัตว์สี่หางซนโกคูเป็นเด็กน้อยชาวไซย่าที่ถูกส่งมายังโลกและได้รับการเลี้ยงดูโอ้ยเดี๋ยวนะผิดเรื่องแล้วถึงจะได้แรงบันดาลใจมาจากดราก้อนบอลก็เถอะเพราะผู้เขียนก็เป็นแฟนดราก้อนบอลแต่คนละตัวกันนะซนโกคูนี่คือสัตว์สี่หางและธาตุธรรมชาติคือธาตุไฟธาตุดินและธาตุลาวาที่เป็นขีดจำกัดทางสายเลือด มีต้นแบบมาจากลิงฮาโกโรโมะได้ส่งซนโกคูไปอาศัยอยู่ในวัดปกป้องพื้นที่หินรกร้างซึ่งต่อมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแคว้นดินและถูกส่งไปอยู่ที่อิวางาคูเระหลังจบการประชุม5คาเงะซนโกคูเป็นสัตว์หางที่หยิ่งผยองมากนะเพราะมันเกลียดการดูถูกและไม่ชอบให้ใครมาเรียกตัวเองว่าสี่หางและแน่นอนครับเกลียดชังมนุษย์เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนื่องจากมนุษย์ได้กักขังมันไว้และทำเหมือนเป็นทาสและยังเชื่อว่าลิงเนี่ยมีความฉลาดกว่ามนุษย์อย่างไรก็ตามครับเมื่อพูดถึงเซียน6วิถีแล้วมันแสดงความเคารพอย่างมากและดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขา5หางโคคุโอะจากข้อมูลนะครับบอกว่าอาจารย์คิชิโมโตะเนี่ยพยายามจะสร้างตัวละครนี้ให้เป็นส่วนผสมของโลมาและม้าจึงได้เกิดสัตว์หางชื่อว่าโคคุโอะขึ้นมันได้ถูกส่งตัวไปปกป้องป่าและภายหลังก็อยู่กับอิวางาคุเระเป็นเทพแห่งการสร้างภาพลวงตาและมีความสามารถในการใช้พฤกษาในการต่อสู้โคคุโอะเป็นตัวเงียบๆและสงวนตัวครับไม่ค่อยพูดนะฮะและจะใช้คำโบราณในการเรียกแทนตัวครับทำให้ดูสุภาพมากๆโคคุโอะมีความภาคภูมิใจในฐานะสัตว์หางโดยรู้สึกหวาดกลัวที่ถูกควบคุมและใช้เป็นหุ่นเชิดของโทบิในช่วงสงครามโลกนินจาครั้งที่4 6หางไซเคนธาตุธรรมชาติของมันคือธาตุน้ำมีต้นแบบคือทากนะฮะถูกส่งตัวไปอยู่ในถ้ำที่มีอากาศชื้นครับแล้วภายหลังก็ถูกแจกจ่ายไปให้กับคิริงาคุเระมันสามารถดำดินและดึงพลังธรรมชาติมาใช้ได้ในการลอกตัวและเดินกลางอากาศจากการใช้ฟองอากาศรวมถึงมีความสามารถในการดูดจักระของผู้ที่ต่อสู้ด้วยแม้ว่าจะยังไม่มีใครเห็นบุคลิกของไซเคนมากนักแต่เจ้าทากยักษ์ตัวนี้ก็ดูจะใช้คำที่โอ้อวดอีกเรื่องนึงครับดูเหมือนไซเคนจะใจดีกว่าสัตว์หางตัวอื่นๆซึ่งครั้งหนึ่งมันเคยอาละวาดหลังจากที่ถูกเอาตัวออกจากร่างสถิตซึ่งเดี๋ยวจะมาขยายความกันในคลิปต่อๆไปของร่างสถิตว่าเป็นใครอะไรยังไงนะฮะ7หางโจเมซึ่งก็ต้องบอกว่าในข้อมูล guidebook เนี่ยไม่ได้มีธาตุธรรมชาติระบุไว้อย่างชัดเจนสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะแต่บ้างก็ว่ามีธาตุน้ำหรือบ้างก็ว่ามีธาตุดินต้นแบบคือด้วงกว่างญี่ปุ่นมันได้ถูกส่งตัวไปยังป่าทึบที่ปกคลุมด้วยมอสหรือเป็นพวกพืชชนิดเล็กๆนะฮะและความแปลกคือปกติสัตว์หางจะถูกส่งไปใน5หมู่บ้านเกิดใหม่แต่เจ้าตัวนี้ครับไปปรากฏอยู่ที่ทาคิงาคุเระทำให้เป็นสัตว์หางเพียงตัวเดียวที่ไม่ได้อยู่ในสังกัด5หมู่บ้านที่ยิ่งใหญ่ในช่วงประชุม5ครั้งนี้ครั้งแรกโชเมดูเหมือนจะมีบุคลิกร่าเริงแจ่มใสและมักจะพูดคำว่า Lucky Seven ครับเป็นเลขนำโชคที่ได้รับความเชื่อมาจากทางตะวันตกซึ่งก็เกี่ยวข้องกับหางทั้ง7ของมันเนี่ยแหละโดยมันครับมีเกราะเป็นเหล็กและผลิตพิษรวมถึงควบคุมสภาพลมฟ้าอากาศได้ด้วยโดยถนัดการต่อสู้แบบเหินเวหาก็แน่นอนล่ะเป็นด้วงกว่างนี่นะ8หางกิวคิมีต้นแบบคืออุชิโอนิเป็นปีศาจวัวในตำนานญี่ปุ่นที่อาศัยอยู่ตามแหล่งน้ำนะครับส่วนธาตุธรรมชาติเนี่ยไม่ได้บอกไว้อย่างชัดเจนเช่นเดียวกันฮาโกโรโมะได้ส่งกิวคิไปอาศัยอยู่ในวัดที่สร้างขึ้นเพื่อจุดประสงค์ในการปกป้องพื้นที่ล้อมรอบเทือกเขาสูงในหมู่มวลก้อนเมฆต่อมากลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งสายฟ้าในอดีตครับมีนินจาคุโมะคนหนึ่งพยายามจะเลียนแบบพี่น้องทองเงินกินคาคุกินคาคุโดยการกินหนวดของเจ้ากิวคิเพื่อจะรับจักระแล้วกลายเป็นร่างสถิตแต่เขาก็ต้องเสียชีวิตในเวลาต่อมาไม่มีใครสามารถควบคุมพลังของมันได้ครับและวัวตัวนี้ก็จะอาละวาดทำลายหมู่บ้านอยู่เสมอจนไรคาเงะรุ่นที่3ครับมองหาร่างสถิตที่เข้ากันได้ไรคาเงะได้เข้าต่อสู้กับกิวคิและตั้งทีมปราบสัตว์หางขึ้นแต่สุดท้ายก็ได้สู้กันตัวต่อตัวจนอ่อนล้าและผนึกมันไปได้กิวคิมีลักษณะเฉพาะคือเป็นสัตว์หางที่แข็งแกร่งและจริงจัง มันมักจะพูดด้วยสำเนียงที่ค่อนข้างจะหยาบคาย และกระโชกโฮกฮากมันยังแสดงให้เห็นว่ามีความสามารถในการวิเคราะห์ที่ดี ในอดีตนั้นมีชื่อเสียงในคุโมะว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและรุนแรง โดยมันอาละวาดอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ครับมาจากความเกลียดชังต่อมนุษย์ที่กดขี่และปิดผนึกมันไว้ และสัตว์หางตัวสุดท้ายครับไม่ใช่ใครที่ไหนแต่คือคุรามะปีศาจจิ้งจอกเก้าหางที่มีต้นแบบมาจากคิสึเนะในตำนานญี่ปุ่น โดยธาตุธรรมชาติของมันครับคือธาตุไฟและธาตุลม ซึ่งเปิดเผยมาในอนิเมะเท่านั้น ฮาโกโรโมะได้ส่งคุรามะไปอยู่ในพื้นที่ป่าที่มีภูเขาล้อมรอบ ต่อมาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนแห่งไฟ เมื่อเวลาผ่านไปครับคุรามะได้รับชื่อเสียงที่น่ากลัวในฐานะภัยคุกคามทางธรรมชาติที่สามารถทำลายพื้นที่ได้กว้างขวาง หลังจากที่อุจิวะมาดาระออกจากหมู่บ้านโคโนฮะงาคุเระไปเขาก็ค้นพบกับคุรามะและใช้เนตรวงแหวนเข้าควบคุมบังคับให้เจ้าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยบุกต่อสู้กับเซนจูฮาชิรามะโฮคังเงะคนแรก ลักษณะเฉพาะตัวของเจ้าคุรามะนะครับจะเป็นสัตว์ที่มีความเจ้าเล่ห์สมชื่อจิ้งจอก โดยเชื่อว่าตัวเองเป็นสัตว์หางที่แข็งแกร่งที่สุด และมันก็จะไม่ค่อยพอใจกับพี่น้องสัตว์หางของมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับชูคาคุเจ้าหางเดียวที่เป็นคู่อริกัน ของแถมครับ มีชื่อว่าเรอิบินะครับไร้หางสูญหางหรือไม่มีหางจะเรียกอะไรก็สุดแล้วแต่แต่มันคือจิตวิญญาณนั้นชั่วร้ายที่สร้างขึ้นจากความคิดและความรู้สึกอันมืดมนของผู้ที่ถูกกดขี่ และถูกปิดผนึกไว้ในดินแดนแห่งท้องฟ้าหรือโซระจริงๆ เป็นสิ่งที่เรียกกันว่าจักระมืดครับ โดยมันมีต้นแบบมาจากปลิง ถึงจะดูตัวยาวๆเหมือนงูแต่ก็คือปลิงนะฮะ ถ้าใครไม่คุ้นก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่านี่อยู่ใน The Movie Naruto Shippuden The Movie Born หรือชื่อไทยคือ Naruto ตำนานวายุสลาตัน The Movie ศึกสายสัมพันธ์แต่ไม่ได้ปรากฏในเนื้อเรื่องหลัก และคำถามสุดท้ายครับมีทั้งหมด 10 ตัวแบบนี้ตัวไหนเก่งที่สุดตอบง่ายๆเลยนะฮะจักระของพวกมันถูกกำหนดด้วยจำนวนหางครับตัวที่มีหางเยอะที่สุดก็จะมีจักระเยอะที่สุดตามนั้นเลย จบลงมาแล้วนะครับสำหรับคลิปข้อมูลจากเรื่องนารูโตะแบบกระชับรวบรัดฉับไวครับให้เข้าใจกันง่ายๆ เกี่ยวกับสัตว์หางนะในคลิปนี้ส่วนคลิปอื่นๆ ต่อๆไปอยากชมเรื่องอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์คุยกันไว้ได้ครับและถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Watchemall กันด้วย อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ